มึงตัวเฮียอะไรเนี่ยมึงสิเฮียอุ้ย,อยจอบมันถากกูได้ด้วยกูได้ยินมึงช่วยบอกกูหน่อยได้ไหมนั่นคิวใช่ไหมอุย้ยอีสัตว์โดนกูเลยอะเต็มๆมอะอ๋อที่นี่ใช่ไหมอีแผนเค้กที่ปักจัดเนี่ยใช่ดีเจอกูแน่จริงหรือไม่ไม่แม่มึงสิมาก็ดีเลยแผ่นเค้กเตรียมตัวตายได้เลยไม่เอาชะโครกมามังจะขี้เหรอจะฆ่ามึงนั่แหละ ยืนมาเป็นฝูงตงส้อีแพนเคทมึงจำได้ไหมว่ามึงตายที่ไหนไม่มึงจะต้องกลับไปตายที่นั่นอีกครั้งหนึ่งไม่นะอีพเพนแคทเจ๊เจ๊จะช่วยหนูด้วยนะเจ๊โอ้โหตะลึงมึงตกกระจายสมองกูเหรออืองผมแตกรสถานที่มาก